คุณผู้ชมครับช่วงนี้มาดูเรื่องของการลงทุนกันต่อเนื่องนะครับบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์บ้านเรามีหลากหลายบริษัทเหลือเกินครับแต่จะมีตัวชี้วัดอะไรสามารถไปวัดเรื่องของการดำเนินการได้รวมไปถึงเรื่องของการตอบแทนให้กับผู้ถือหุ้นอย่างพอเหมาะพอควรได้บ้างนะครับวันนี้พามาทำความรู้จักกับรางวัลที่มีชื่อว่า Investor Choice Award นะครับนายกสมาคมส่งเสริมผู้ลงทุนไทยคุณมงคลลีลาธรรมอยู่กับเราในรายการครับคุณมงคลสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นต้องถามถึงที่มาที่ไปของสมาคมส่งเสริมผู้ลงทุนไทยนะคะว่าเริ่ม
ครับ ครับ
อืม
ต้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ครับ
แล้วก็มีวัตถุประสงค์อะไรคะ
ครับ สมาคมส่งเสริมผู้ลงทุนไทยเนี่ย ชื่อย่อก็มาจากก็เรียก ที ไอ เอ นะครับ
ค่ะ
ครับ
จริงๆตั้งมาเป็นสมาคมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง
โอ้
นะฮะวันนี้ก็กว่า ยี่สิบสาม ปีแล้ว
ค่ะ
อืม
แต่จริงๆก่อนหน้านี้ตั้งเป็นชมรมนะฮะผู้ลงทุนไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง คือ สิบ ปีที่ สิบ ปีก่อนหน้าที่ตั้งสมาคม เหตุผลก็คือว่า สังเกตไหมครับผู้ลงทุนที่เป็นรายบุคคลเนี่ยนะฮะก็ไม่ค่อย ประสบความสำเร็จในการลงทุนในตลาดเท่าไหร่
ส่วนใหญ่จะเจ๊งมากกว่าจะรวยนะ
นั่นน่ะสิคะ
เพราะนั้นเขาถึงเรียกว่ารายย่อยวงเล็บยับ
อ่า
นะฮะหรือเราหรือเรียกว่าผู้ลงทุนที่เป็นรายบุคคลเรียกว่าแมงเม่า
ย่อยยับเลย
แมงเม่านะคะเพราะอะไรอะคะถึงเป็นแบบนั้น
เพราะนั้น เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยผู้ลงทุนของเราเนี่ยขาดสองเรื่อง
ครับ
นะฮะเรื่องแรกก็คือการ
ค่ะ
ขาดความรู้การลงทุนที่ถูกต้อง นะฮะ
อืม
ค่ะ
อันที่สองเนี่ย ในตลาดเนี่ยมันมีเขาเรียกเป็นตลาดทุนนิยมนะฮะเพราะนั้นเนี่ยมันมีบางส่วนที่อาจจะไม่ผิดกฎหมายแต่
ครับ
ไม่ เขาเรียกอะไรเกิดการเอาเปรียบ
อืม
จากผู้บริหารจากคณะกรรมการ จากผู้ถือหุ้นใหญ่เพราะนั้นเราก็ต้องมีจำเป็นที่จะต้องมีองค์กรหนึ่งที่เรียกว่ารวมตัวกันเพื่อส่งเสริมพิทักษ์สิทธิ์ของผู้ถือหุ้นที่เป็นรายบุคคลที่
ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ผู้ถือหุ้นใหญ่
อืม
นะครับเพราะนั้นหน้าที่ของสมาคมมีสองด้านสรุปนะก็คือให้ความรู้การลงทุนพิชิตการลงทุนที่ถูกต้องอันที่สองก็คือส่งเสริมบทบาทหน้าที่พิทักษ์สิทธิ์ของผู้ลงทุน
โอ้โหนักลงทุนฟังแบบนี้แล้วใจชื้นขึ้นเยอะจะมีคนดูแลท่านนะฮะแล้วรางวัล
ครับ ครับ
Investor Choice Award เนี่ยมีที่มายังไงบ้างฮะ
ครับ ก็ที่ผ่านมาเนี่ยเราตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
ครับ
นะฮะประเทศไทยเราเนี่ยเขาเรียกสอบตกในเรื่องของเรื่องนี้
อืม
มารวมจนถึงเรียกว่าธรรมาภิบาล
ค่ะ โอ้
ก็เลยกอลอตก็เลยได้มีการกำหนดขึ้นก็ เขาเรียกว่าทำ หลักเกณฑ์ขึ้นมานะฮะเมื่อปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ร่วมกับสมาคม บริษัทจดทะเบียนสมาคมส่งเสริมผู้ลงทุนไทยแล้วก็กอลอตออกหลักเกณฑ์ที่เรียกว่า เอ จี เอ็ม
ครับ
นะฮะ Checklist นะฮะหรือเรียกภาษาอังกฤษเรียกว่า เอ จี เอ็ม Assessment Project ถ้าเรียกภาษาไทยเรียกว่าโครงการ นะฮะ พัฒนาการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี
อืม
นะชื่อยาวมากแต่พูดง่ายๆก็คือ วันที่ผู้ถือหุ้นจะมีสิทธิ์ความเป็นเจ้าของเนี่ยก็คือวันที่เรามีการนัดประชุมผู้ถือหุ้นสามัญประจำปีหรือวิสามัญ
ค่ะ
นะครับ
ทำทำไมเราถึงให้ความสำคัญกับวันนั้นขนาดนั้นฮะ
เพราะวันนั้นเนี่ยมันจะเป็นวันที่กฎหมายรองรับว่าผู้ถือหุ้นเนี่ยมีบทบาทหน้าที่แล้วก็คณะกรรมการผู้บริหารมีบทบาทหน้าที่ คือจะมีหน้าที่อยู่สัก สามสี่ เรื่องใหญ่ๆคือเรื่องแรกในวันประชุมสามัญถือหุ้นเนี่ย
ครับ
ก็สังเกตได้คือว่ากิจการเนี่ยจะต้องรายงานกิจการปีที่ผ่านมา
ค่ะ
อืม
นะฮะว่าสภาพกิจการเป็นยังไงมีอะไรต่างๆนะอันที่สองก็คือต้องรายงานฐานะทางการเงิน
เป็นยังไง
และก็ผลการดำเนินงานคือกำไรขาดทุนเป็นยังไง
ครับ
และจะมีการจ่ายเงินปันผลหรือไม่ นะครับ เรื่องที่สามก็คือจะเป็นการขออนุมัติรายการที่เป็นผลประโยชน์ของผู้บริหารของคณะกรรมการ หรือเป็นรายการที่เกี่ยวโยงกับผู้ถือหุ้นใหญ่ นะครับและประการที่ห้าเนี่ยมันมีโอกาสที่ให้ผู้ถือหุ้นเนี่ยแสดงความเป็นเจ้าของไปซักไปถามไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้
อืม
เพราะนั้นเราถึงพยายาม ให้พยายามส่งเสริมบทบาทสิทธิอันนี้
ครับ
ให้กับบริษัทจดทะเบียนทั้งหมดเนี่ยที่อยู่ นะครับก็ขอเรียนว่าสมาคมเองเนี่ยเป็นผู้ถือหุ้นทุกบจเลยในบริษัท
ใช่ฮะ
อืม
จดทะเบียน
แหมก็นักลงทุนคนหนึ่งก็ถือไปตั้งกี่ตัวแล้วเป็นสมาชิกของสมาคมอีกนะ
ค่ะ ค่ะ
เราเราห้าหกร้อยตัวเนี่ยเราถือหมดทุกตัว
ฮะ
ถือหมดทุกตัวนะคะ
ใช่ฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นรางวัลนี้นี่มีบทบาทต่อตลาดทุนพอสมควร
ครับเราก็ใช้แบ่งคะแนนเป็นสามหมวดนะฮะ
ยัง
ค่ะ
คือก่อนประชุม
ไงครับ
วันประชุม
อืม
ค่ะ
หลังประชุม แล้วก็มีเขาเรียกมีรายการที่ให้คะแนนเลยนะครับและคะแนนเนี่ยเราทำมาตรฐานมาตั้งแต่ปีสองพันสี่สิบเก้า
ครับ
นะครับก็สมบูรณ์จริงๆอ่ะสี่ปีมาแล้ว
ครับ
เพราะนั้นเราก็เลยเอาสี่ปีย้อนหลังใครที่ได้คะแนนเต็มสี่ปีติดต่อกันเนี่ย เราก็ให้ให้รางวัลเนี่ย
สี่ปีย้อนหลังเลยเหรอฮะ
สี่สี่ปีย้อนหลัง
โอ
โอ้โห
แล้วต้องได้คะแนนร้อยเปอร์เซ็นต์
้
ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่หมายความว่าไม่มีจุดบกพร่องเลยอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
ไม่มีจุดบกพร่องเลยทำตามครบตามมาตรฐาน
ตอนนี้มีการคัดเลือกเสร็จสิ้นหรือยังคะ
ที่มีอยู่ เสร็จสิ้นแล้ว
แต่ต้องไปรอไปประกาศกันอีกทีนึง
นะ ประกาศผลวันที่สิบห้าตอนบ่ายโมง
ค่ะ
นะครับ
อืม
ที่หอประชุมอาจารย์สังเวียนที่ตลาดหลักทรัพย์ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ที่ใหญ่หรือว่าขนาดไม่ใหญ่คะ
ไม่ไม่ มีขนาดกลางและขนาดเล็กด้วย
อืม
ครับ คือบางคนอาจจะนึกภาพไม่ออกว่าเวลาเราประชุมผู้ถือหุ้นเนี่ย ความครบถ้วนของตัวบริษัทจดทะเบียนที่เขาต้องแจ้งกับทางนักลงทุนหลักๆ มีอะไรบ้างถึงให้ทำให้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้แบบนี้ฮะคุณมงคล
ครับผมผมมีโอกาสไปส่งเทียบเชิญไอ้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ฮะ
แล้วปรากฏว่าได้เจอกับผู้บริหารหลายคน
ค่ะ
เขาก็พูดด้วยความภาคภูมิใจคือมีสามสามเรื่องใหญ่ๆคือเรื่องแรกเนี่ยหลักเกณฑ์เนี่ยไม่ใช่เรื่องยาก
ครับ
อืม
นะเขาพูดอย่างนี้นะ
อืม
แต่สำคัญที่สุดคือต้องมีความเอาใจใส่จากผู้บริหารระดับสูงกับคณะกรรมการ
เอาใจใส่ยังไง
เพราะว่าเป็น คือเป็นเรื่องที่อย่างเช่นอย่างนี้ครับ เอ่อเพราะว่าข้อมูลที่ต้องให้กับผู้ถือหุ้นเนี่ยมันจะต้องครบถ้วนถูกต้อง
ครับ
ผู้ถือหุ้นอยากรู้อะไรก็ต้องเปิดเผย
นะฮะ อ่าต้องต้องเปิดเผยซึ่งเรามีหลักเกณฑ์อยู่ว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าซึ่ง ซึ่งก็ส่วนใหญ่ก็เป็นไปตามมาตรฐานกฎหมาย
อืม
มาตรฐานของตลาดหลักทรัพย์ เขาเรียกว่าแนวปฏิบัติที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมี มีเจ้าหน้าที่รับผิดชอบเอาใจใส่หน่อยเนี่ยก็ ไม่ยาก
ค่ะ
นะครับแต่ก็เสียดายว่าไอ้ที่จะได้รางวัล
รา
ร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่ปีเนี่ยมีไม่ถึงยี่สิบบริษัท
มีไม่ถึงยี่สิบบริษัท
จากทั้งหมด จากทั้งหมดห้าร้อยกว่าบริษัท
โอ้โฮ
ค่ะการผลักดันรางวัลนี้จริงๆเนี่ยจะทำให้เป็นการยกระดับมาตรฐานบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ของบ้านเราในระยะยาวไหมคะ
ใช่ครับที่เราเอามาทำเนี่ยก็เพราะต้องการเอามาเกิดการกระตุ้นเตือนอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
เพราะสิ่งที่เรากำลังจะทำ อีกสองปีข้างหน้าก็คือเข้ามาตรฐานอาเซียน
อืม
นะฮะหลักเกณฑ์ที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยเขาเรียกเป็นหลักเกณฑ์อันหนึ่งที่เรียกว่าเป็นธรรมาภิบาล
ครับ
นะฮะซึ่งทั้งหมดเนี่ยมีหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าข้อ
อืม
แต่พออีกสองปีข้างหน้าเนี่ยต้องทำสองร้อยกว่าข้อ
เพิ่มขึ้นมาเยอะเลย
นะฮะเพิ่มมา
เพิ่ม
นะครับ
คือเพราะเป็นไปตามมาตรฐานเขาเรียก
ขึ้นมา
ของ โอ อี ซี ดี
ครับ
นะฮะก็คือ
เพราะว่าเราจะรวมกับอาเซียนใช่ไหมคะ
อาเซียนใช่แล้วไม่ใช่เรื่องใหม่นะฮะเป็นเรื่องที่เคยกำหนดมาแล้วแต่พยายามทำให้มันเป็นเขาเรียกว่า ยั่งยืนก็คือต้องมั่นใจว่าสิ่งที่ กำหนดเนี่ยมีการกระทำชัดเจน นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าหากผลักดันในระยะยาวความมีธรรมาภิบาลในบริษัทจดทะเบียนก็จะมีเพิ่มมากขึ้นด้วย
ใช่ครับหลายปีมานี้บทบาทของสมาคมส่งเสริมผู้ลงทุนไทยก็เป็นส่วนหนึ่งของในองค์กรของตลาดทุนนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็ทำให้เขาเรียกคะแนนธรรมาภิบาลของภาคเอกชนเราซึ่งเมื่อประกาศสองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย จากปีที่แล้วเลื่อนมาปีนี้เราปีที่แล้วเราอันดับสี่ของเอเชียสิบเอ็ดประเทศ ตอนนี้เลื่อนมาเป็นอันดับสาม
อันดับสามแล้ว
เป็นรองเพียงแค่
สิงคโปร์ฮ่องกง
สิงคโปร์กับฮ่องกง
โอ
ครับ โอ้โฮ
้
เรามีสี่หมวดที่ดีขึ้นกับหนึ่ง
สุดยอดนะ
ค่ะ
หมวดที่เท่าเดิม
หมวดอะไรคะ
ครับ
หมวดที่เท่าเดิมเนี่ยก็คือหมวดรัฐบาล
อ๋อ
<laughs> ก็เข้าใจก็เข้าใจทุกคนเข้าใจตรง
ค่ะ
ครับครับ
กันนะฮะ ถ้าเกิดว่ามีบริษัทจดทะเบียนดูรายการเราอยู่เนี่ยนะครับ แล้วเอาล่ะ ปีนี้อาจจะยังไม่ใช่ ยี่สิบ กว่าบริษัทที่สามารถได้รับรางวัล
ค่ะ
Investor Choice Award แต่ว่าปีต่อๆไปอยากจะได้บ้างเขาต้องปรับเนื้อปรับตัวยังไงบ้างฮะ
ครับก่อนอื่นจะเข้าไปเว็บไซต์ที่ของกลตนะฮะ
อืม
จะมีคู่มืออันหนึ่งเรียกว่า เอ ที เอ็ม Checklist
ครับ
ผมว่าโหลดจากในกลตได้เลยนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดในเจ้าหน้าที่หรือท่านผู้บริหารที่เอาใจใส่ ต้องการให้สมาคมเนี่ย นัดกับสมาคมเข้าไปปรึกษาหารือก็ยินดีเพื่อจะได้ทำความเข้าใจตรงกัน
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ปกติแล้วเราก็จะมีการส่งคะแนน กลับไปให้บจ.ทุกปีนะฮะว่าคะแนนที่เขาได้รับในแต่ละแต่ละปีเนี่ยเป็นยังไงแล้วมีข้อไหนที่เขาบกพร่องบ้าง
ครับ
นะฮะมีข้อไหนที่ไม่ได้ใน
อืม
checklist นั้น
อืม
แล้วก็เอามาถามเอามาตรวจสอบได้แล้วผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นมาตรฐานที่ทำให้เขาเนี่ยเข้าถึงตลาดทุนของอาเซียนได้
อืม
เพราะตลาดทุนเราจะใหญ่ขึ้นโตขึ้นจะมีผู้เล่นมากขึ้นแล้วก็มีผู้ลงทุนจากต่างแล้วผู้ลงทุนเนี่ยจากต่างประเทศเขาไม่รู้จักเราไม่รู้จักบจ.เท่าไหร่แต่ถ้าเรามี
ครับ ครับ
ตาประทับหลาย ๆ อันเนี่ยอย่างเช่นเรื่องคะแนน ซี จี หรือผลการดำเนินงานที่ดีด้วยเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้ กิจการเนี่ยน่าลงทุน
บางที
และเป็น
อืม
อาจจะไม่ต้องไปรถโชว์เลยก็ได้
โอกาสในโอกาส ใช่ถูกต้อง
ครับ
นะคะ
ครับ
แล้วก็จะสะท้อนผ่านมาออกมาเป็นราคาหุ้น
ครับ
อ่า
ที่สมเหตุสมผลมากยิ่งขึ้นแล้วก็สูงขึ้นด้วยนะฮะ
นะฮะ
ค่ะ
ครับ
วันนี้ได้ความรู้เยอะมากเลยนะครับ กับรางวัล Investor Choice Award นะครับ คุณผู้ชมที่สนใจ สิบห้า ตุลาคมจะประกาศรายชื่อ
ใช่ครับ
บริษัทที่ได้รับรางวัลนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งผมเชื่อว่าจะมีผลต่อการตัดสินใจในการลงทุนของนักลงทุนทุกท่านแน่นอนนะครับ วันนี้ขอบพระคุณมากนะครับ นายกสมาคมส่งเสริมผู้ลงทุนไทยคุณมงคลลีลธรรมครับขอบพระคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หมดเวลาของรายการชั่วโมงธุรกิจแล้วนะคะ ช่วงนี้เราสามคนและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ